สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดติดตามรับฟังรับชมคลิป สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด สมาชิกเพื่อนบ้านของเราสปป.ลาวทุกคนท่านนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานไพ่ยิปซีจะตรวจจับ พลังงานของศัตรูผู้น่าสงสัยนะคนที่อยู่ในใจของคุณคนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ย เขาคิดจะทำอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ ดาวย้ายดวงเปลี่ยนนะคะดวงของคุณจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปนี้ นะคะเห็นคลิปแล้วไม่เลื่อนผ่านนะคะสามารถเข้ามาฟังแล้วก็ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางได้ไม่ซีเรียสไม่เครียดเนาะ วิโกราศีกันธาตุดินมูลราศีมีนราศีกรกฎ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกร ลิบาราศีตุลธาตุลมทุรัสราศีพฤษภธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิกแอร์ธาตุลมมิถุนตุกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณผู้น่าสงสัยนะคะจะต้องมีศัตรูที่อยู่ในใจของคุณนะคะเป็นใครก็ได้ มีตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะของคุณและเขามี6 7 2 14 17 23 25แล้วก็26ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรเรามาดูพลังงาน ว่าศัตรูคนนี้ คนที่ น่าสงสัยคนที่อยู่ในใจของคุณ คิดร้ายหรือว่าคิดจะทำอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ ศัตรูผู้น่าสงสัย เคยทำอะไรคุณไหมมาดูสิ ขอดูลักษณะนิสัยใจคอของศัตรูของคุณหน่อย แท้จริงแล้วนะคะ เขาเป็นคนลักษณะอย่างไรนิสัยอย่างไรเขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ นะคะ เราจะตรวจสอบพลังงานความรู้สึกความนึกคิดของเขานะจิตใจของเขาเบื้องลึกของเขานะคะ เราจะไม่ confirm ในเรื่องของเพศ ลักษณะนิสัยใจคอ หน้าไพ่ อ่านพลังงานของศัตรูที่อยู่ในใจของคุณว่า เขาเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไร สีถ้วย เขาเป็นคนที่ใครแนะนำ หรือว่าบอกอะไรเขาเนี่ยเขาไม่สนใจเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องไม่ดีเขาจะไม่สนใจ คำพูดคำแนะนำคำติเตือนของใครเลย เขาจะเชื่อมั่นในตัวเอง และเขาก็จะมีความใฝ่ฝันนะคะความอยากเป็นอยากเด่นอยากดังอยากดีอยากได้อยากประสบความสำเร็จในรูปแบบของตัวเองนะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเชื่อมั่นว่าตัวเองเก่งเชื่อมั่นว่าตัวเองทำถูกเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นคนดีและเป็นคนที่อาจที่จะ เหมือนกำลังที่จะ เจอลิขิตชะตาชีวิต ทำให้เขาได้เจอบททดสอบบางสิ่งบางอย่างนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของ เขาอาจจะเคยทำผิดพลาดมา แล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาตกต่ำย่ำแย่ ในเรื่องของความไม่สมหวังความรักในเรื่องของความไม่สมหวังในเรื่องการเงินในเรื่องของ ความล้มเหลวผิดพลาดในเรื่องของอาชีพการงานนะคะล้มละลายมีปัญหาการเงิน นะคะแล้วก็ต้อง เหมือนกับว่าต้องอดทนนะต้องฝ่าฟันต้องกัดฟันดิ้นรนสู้ นะต้องเอาตัวรอดหรือว่าต้องพยายามที่จะปลอบใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ย นะคะเป็นคนดีนะคือเขาก็มีความที่เหมือนกับว่า เขาก็อยากใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะอยากมีความสุขและเขาก็เชื่อว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนไม่ดีโดยเนื้อแท้นะคะแต่ การที่เขาเป็นคนไม่ดีหรือว่าคิดไม่ดีอาจจะมีเหตุปัจจัยมาจากบางสิ่งบางอย่างเพราะเขารู้สึกว่าชะตาชีวิตของเขาเนี่ยไม่เข้าข้างเขาเลย นะไม่ว่าเขาจะทำดีหรือว่าขยันทำมาหากินหรือว่าเป็นคนดีมีน้ำจิตน้ำใจแต่เขาก็ไม่เคยได้รับความยุติธรรมได้รับการช่วยเหลือนี่คือความรู้สึกความนึกคิดของเขาเมื่อเขาเปรียบเทียบกับตัวของคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาอะต้องนะคะต้องดิ้นรนต้องสู้ต้องอดทนนะต้องเหมือนกับคือทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองอะนะคะทั้งที่เขาก็คิดว่าเขาเป็นคนดีอะนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าความดีของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะสร้างมาแตกต่างกันบางคนท่านก็อาจจะเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณแต่กับคนอื่นอาจจะไม่มีน้ำใจหรือว่าชอบเอารัดเอาเปรียบก็ได้หรือว่าแรงน้ำใจกับคนอื่นก็ได้ หรือว่านะคะมีความเห็นแก่ตัวก็ได้เช่นกัน หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะเหมือนกับว่า กับคนใกล้ตัวนะคะ หรือว่าเพื่อนๆสังคมอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนไม่ดีอะนะเอาเปรียบคนอื่นนะคะแล้วก็เหมือนกับ ชอบนินทาชอบใส่ร้ายอิจฉาคนอื่นอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าวิบากกรรมตรงนั้นเมื่อคนคนนี้นะคะที่เขาไปทำกับคนอื่นเนี่ย แล้วมันเหมือนกับ มีในเรื่องของชะตากรรมลิขิตชีวิตให้เขาต้องประสบพบเจอเรื่องที่มันเลวร้ายเป็นบทเรียนให้กับเขาให้เขาปรับเปลี่ยนนิสัย ปรับเปลี่ยนทัศนคตินะหรือว่าการที่แบบเหมือนรู้จักเอาตัวรอดนะคะไม่ใช่ว่าต้องไปเอาเปรียบไปอิจฉาคนอื่นไปใส่ร้ายคนอื่นเพื่อที่จะให้ตัวเองโดดเด่นประสบความสำเร็จหรือว่าดีกว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องเจอ นะเหมือนเขาทำอะไรไปแล้วเหมือนเขาได้รับวิบากกรรมณตอนนี้เวลานี้ นี่คือพลังงานของศัตรูของคุณนะก็รู้สึกว่าเขาน่าที่จะเป็นส่วนหนึ่ง นะเป็นบุคคลหนึ่งที่เหมือนกับ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำร้ายคุณนะคะ หรือว่าเขาอาจจะถูกคนอื่นทำร้ายมาแล้วก็มาลงที่คุณก็ได้เช่นกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศัตรูผู้น่าสงสัยคิดจะทำอะไรกับคุณอยู่หรือเปล่า ขอดูความรู้สึกความนึกคิดที่เขามีต่อคุณหน่อย ศัตรูผู้น่าสงสัย คิดอยากจะทำอะไรกับคุณอยู่หรือเปล่า คิดไม่ออกเลยจริงๆว่าณตอนนี้เวลานี้ ศัตรูเป็นใครนะคะ เราอาจจะไม่ได้รู้สึก ไม่ชอบเขาหรือว่าไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับเขาแต่เขาคิดอยากจะเป็นศัตรูกับเรานะคะ มาดูซิว่าพลังงานศัตรูมีความคิดความรู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้เวลานี้ ขอไพ่10ใบ3คทาวางแผน อุ้ยวางแผนคุณ วางแผน The Devil ถ้ามองว่าศัตรูคนเนี้ย เป็นพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณแบบเป็นคู่รักอะไรเงี้ย นะก็จะมองว่าเขาเนี่ย รักคุณมากคลั่งไคล้คุณมากอยากได้คุณมากอยากได้คุณเป็นภรรยาเป็นสามีมาก แต่ในกรณีที่ศัตรูของคุณเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพศเดียวกันอย่างเงี้ยเขาจะมีในเรื่องของการที่ เขารู้สึก อยากจะ เริ่มต้นทำธุรกิจการงานที่มัน ประสบความสำเร็จ หรือว่ามีชื่อเสียงมากกว่าคุณน่ะคือทำยังไงก็ได้ ให้เขาโดดเด่นหรือว่าประสบความสำเร็จหรือว่าได้รับการยอมรับ และก็มีชื่อเสียงมากกว่าคุณเขาจะทำงานหนักๆเขาบอกแบบนี้เขาจะมีชื่อเสียงมากกว่าคุณเขาจะร่ำรวยประสบความสำเร็จมากกว่าคุณให้ได้นะคะ คือคุณขยันเท่าไหร่ เขาก็จะขยันมากกว่าคุณอีกเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณ หรือว่าคุณจะโดดเด่นเท่าไหร่นะคะเขาจะร่ำรวยมากกว่าคุณหรือว่าถ้าแบบคุณขยันทำมาหากินมากเท่าไหร่เขาจะขัดขวางคุณ ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าไม่มีกำลังใจในการทำงาน นี่คือศัตรูเพศเดียวกันกับคุณนะคะ แต่ถ้าศัตรูอีกรูปแบบหนึ่งก็คือคนคนนี้ เขาเป็นเพศตรงข้ามกันกับคุณแล้วเขาหลงรักคุณมาก เขาคลั่งไคล้คุณมากเขาอยากได้คุณนะมาเป็นคู่ครองคนรักภรรยาสามีของเขามากไม่ว่าจะทำทุกวิถีทางนะคะทำอะไรก็ได้ที่ได้คุณมานะคะเขาจะมีคู่แข่งมากแค่ไหนก็ตาม แต่เขาต้องได้คุณมาครอบครองมาเป็นคนรักของเขาให้ได้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะศัตรูมีสองเพศนะคะ เพศตรงข้ามที่อยากได้คุณมาเป็นคนรักและเพศเดียวกันกับคุณ ที่หวังที่จะขัดขวาง ไม่ให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงหรือว่าบั่นทอนจิตใจของคุณนะคะทำทุกวิถีทางนะไม่ให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศัตรูที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยนะจะเป็นพลังงานแบบไหน เขาคิดจะทำอะไรกับคุณ ศัตรูที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยเขาคิดจะทำอะไรกับคุณมาดูซิ The High Priestess เป็นพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายที่ไม่เปิดเผยตัวตน ที่เขาต้องการที่จะเรียกร้องความยุติธรรมความถูกต้องให้กับตัวเขาเอง เป็นพลังงานของคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า คือเขาก็ถ้าหากคุณทำอาชีพเกี่ยวกับ หมอดูครูบาอาจารย์ นะคะ เขาก็จะประมาณที่แบบเหมือนอยากจะให้คุณยอมรับ ในความรู้ความสามารถของเขาว่าเขาเก่งกว่าคุณน่ะ เขาเป็นระดับอาจารย์นะคุณต้องเชื่อเขา คุณต้องเคารพยกย่องในตัวของเขา คุณต้องเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของเขา ว่าเขาเก่งนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นหมอดูที่เป็นผู้ชายก็ได้ เขาก็มีความที่อยากจะให้คุณแบบคือ อย่ามาแข่งขันกับเขานะ อารมณ์นี้นะอย่ามาใช้ความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดอวดรู้ อวดเบ่งเก่งกว่าเขานี่คือสิ่งที่เขาต้องการ เขาจะเหมือนกับว่าคือเขาต้องการเป็นใหญ่เขาต้องการชนะทั้งที่เขาคือแบบเป็นระดับครูบาอาจารย์นะแต่เขา จะประมาณที่แบบเหมือน ทำตัวว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่ เก่งกว่าคุณเหนือกว่าคุณนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ นะคะเขาต้องการแสดงออกให้คุณยอมรับฝีมือนะคะของเขา และเขาคิดจะทำอะไรกับคุณอีก เขาต้องการที่จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคตินะคะเกี่ยวกับ การกระทำของเขา คำพูดของเขาว่าเขาเนี่ย เขามาด้วยความถูกต้อง เขาเรียนรู้เขาศึกษาค้นคว้ามาเขามีครูบาอาจารย์นะแล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาด เทียบเท่ากันกับคุณหรือว่าอาจจะเหนือกว่าคุณก็ได้ นะคะบางคนท่านคือแบบถ้าคุณมีอายุน้อยกว่าเขาเนี่ยเขาจะมองว่าคุณต้องให้ความเคารพเขา คุณเป็นผู้น้อยคุณอายุน้อยกว่าเขาคุณต้องชื่นชมเขา นะแล้วคุณก็ต้องเหมือนยอมรับฝีมือยอมรับเรื่องของความรู้ความสามารถของเขาด้วยนะคะคุณห้ามเก่งกว่าเขาคุณห้าม มีรายได้คุณห้ามประสบความสำเร็จมากกว่าเขานะคะศัตรูของคุณเนี่ย และศัตรูของคุณคิดจะทำอะไรอีก คิดหาหนทางนะคะวิธีการที่จะแบบ ทำให้คุณเนี่ยไม่ปฏิเสธ นะการพูด ไม่ปฏิเสธนะคะคำพูดหรือว่าการกระทำของเขาที่เขาแบบเขาจะทำตามใจตัวเองอย่างเช่นเขาอาจจะมีการต่อว่าต่อขานคุณนะคะในเรื่องของการทำงาน หรือว่านะสิ่งที่คุณทำผิดไปคุณต้องเชื่อเขาเขาพูดถูกแล้วนะคะประมาณนี้เลยคือข่มคุณเลยอ่ะคุณต้องเชื่อคำพูดของเขาคุณต้องเชื่อ สิ่งที่เขาทำเพราะเขาเป็นครูบาอาจารย์เขาเหนือกว่าคุณไง เขาเป็นระดับผู้อาวุโส นะคุณจะไม่เชื่อไม่ได้นะ คุณต้องเชื่อเขาแล้วคุณจะ ประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงหรือว่าคุณอาจจะเก่งนะนี่คือสิ่งที่เขาต้องการและคุณต้องเหมือนกับว่าต้องยอมซีโรราบให้กับเขา ต้องเหมือนกับว่าพังทลายชีวิตของคุณหรือว่าการงานของคุณคุณต้องหยุดยุตินะคะ ความรู้ความสามารถของคุณเหมือนเขามาก่อกวนอาชีพการงานของคุณเลยอะนะคะ และ ศัตรูที่อยู่ในใจของคุณคือเขาไม่กล้าที่จะ เหมือนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเปิดเผยตัวตนอะ อย่างเช่น ถ้าคุณแสดงออกถึงความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาด หรือว่าพรสวรรค์ หรือว่าอาชีพการงานที่ประสบความสำเร็จแล้วศัตรูของคุณคนนี้ น่าที่จะ มีในเรื่องของความผิดพลาดในอดีต มีเหตุการณ์มีเรื่องราวนะที่ทำให้เขาเหมือนเสื่อมเสียชื่อเสียงมาก่อนอะแล้วเขาก็ เหมือนอยากจะกลับมาโดดเด่นอะนะอยากจะหาคนยอมรับเขา อยากจะหาคนสนับสนุนเขา หรือว่าถ้าหากคุณ นะเคยเป็นแฟนเคยเป็นรักคนรักเก่าของเขาคนคนนี้ตามตื้อคุณ อยากได้คุณเป็นภรรยาเป็นสามีแล้วคุณไม่ได้สนใจเขาอีกละ คุณปฏิเสธเขาฉันไม่ได้ชอบฉันไม่ได้รู้สึกรักไม่ได้รู้สึกใดๆกับเธออีกแล้วฉันลืมมันไปหมดแล้ว วันเวลามันผ่านไปเนิ่นนานแล้วแต่เขาก็ยังอยากจะได้คุณมาเป็นคู่รักอยู่ ศัตรูของคุณคนนี้ก็จะตามตื้อคุณนะอยากได้คุณอยากครอบครองคุณอยู่ นะคะก็จะเหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้คุณมา มีพลังงานสองพลังงานนะคะ และศัตรูของคุณนะคะ คนที่น่าสงสัยคนที่อยู่ในใจของคุณบางท่านสงสัยว่า เป็นภรรยาเก่าสามีเก่าแฟนเก่าหรือเปล่าที่ เราเคยคบเราเคยคุยกันครั้งหนึ่ง แล้ว คือมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะอาจจะเจอกันหรือว่าคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ แล้วคือมันเหมือนกับว่าคุณอาจที่จะ รู้ว่าเขาอ่ะมีครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้ว คุณไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับเขาอีกแต่เขาก็ยังนะคะไม่เลิกที่จะตอแยคุณ และเขาก็ยังอยากจะได้คุณมาเป็นคู่ครองคนรักอยู่ ก็เลยทำให้ศัตรูคนนี้คือแบบไม่ว่าคุณณตอนนี้เวลาเนี้ย คุณโสดหรือว่าคุณไม่มีใครเขาจะตามตื้อนะคะตามหึงตามหวงคุณ นะตามไม่ให้คุณแบบไปเจอคนอื่นคนที่ดีกว่าเขา นะคะก็ประมาณที่อาจจะ ติดต่อหรือว่าพูดคุยกับคุณผ่านโซเชียลออนไลน์มาแล้วก็แสดงออกถึงความ อยากได้คุณอะนะคะก่อกวนคุณ นะคะในช่องทางทำมาหากินของคุณได้ และ ศัตรูผู้น่าสงสัยนะที่อยู่ในใจของคุณก็จะเป็นพลังงานของ คนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเก่งฉลาดนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจการงานที่เหมือนกับเรียกว่าทำทุกวิถีทางโดยที่ไม่สนใจในเรื่องของความถูกต้องไม่สนใจ ในเรื่องของการที่แบบจะต้องมีครูบาอาจารย์ไม่สนใจในเรื่องของการที่จะต้องทำถูกศีลธรรมนะคะคืออยากได้มาเป็นของตัวเองทุกวิถีทาง ทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะก่อกวนไม่ว่าจะทำผิดศีลธรรมก็แล้วแต่ ศัตรูของคุณเนี่ยคือต้องการที่จะ ได้อะไรที่มันเป็นของของคุณอะนะคะสามีภรรยาของคุณคนรักของคุณ หรือว่าธุรกิจการงานของคุณนะศัตรูคนนี้คือหวังอยากได้สามีคนรักของคุณ หวังอยากครอบครองนะคะธุรกิจการงานของคุณ นะทำให้ ตัวของคุณอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีจากเพื่อนจากฝูงจากสังคมทั้งที่คุณอาจจะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลยว่าศัตรูคนนี้นะคะเขาอยู่เบื้องหลัง ของการที่ คิดอยากจะทำลายโค่นล้มนะคะอาชีพการงานของคุณนั่นเอง และศัตรูผู้น่าสงสัยเขาคิดจะทำอะไรกับคุณอีกนะคะเขามีการ คิดริเริ่มที่อยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เห็นว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีอาชีพการงานมีเงินมีทองมีเพื่อนมีฝูงมีสังคมให้การยอมรับในความรู้ความสามารถเขานะคะอยากจะทำให้คุณเหมือนกับ อาจจะเจอในเรื่องของ ทำให้ผู้อื่นสับสนไม่เชื่อถือคุณ ไม่เคารพนับถือคุณนะคะไม่เกรงใจคุณแล้วก็ไม่สนใจคุณให้ทุกคนเนี่ยคือ ออกไปจากชีวิตของคุณนะคะคือสร้างความเสื่อมเสียในเรื่องของอาชีพการงานนะคะขับไล่เพื่อนหรือว่าสังคมหรือว่าเป็นการแบบเหมือนเป่าประกาศหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีคุณให้คนอื่นๆนะคะหันมาเกลียดคุณให้หมดหันมาไม่ชอบคุณให้หมดเลยโดยการที่ อาจจะทำให้คุณเหมือนกับ เรียกว่าเหมือนเป่าหูหรือว่าใส่ร้ายนะกับเพื่อนกับฝูงนะคะแล้วท้ายที่สุดแล้วให้คุณเหมือนกับอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะคะไม่เหลือใครชีวิตไม่เหลือใคร และศัตรูผู้น่าสงสัยคิดจะทำอะไรกับคุณ เหมือนมีการคิดอยากจะติดต่อหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับการที่จะขอร้อง ให้คุณให้อภัยเขา นะประมาณที่เหมือนกับว่า ถ้าเป็นพลังงานของศัตรูที่คุณปฏิเสธในเรื่องความรัก เขาต้องการ บอกความรู้สึกที่มีต่อคุณ นะคะบอกความรู้สึกรัก หรือว่าอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยากได้คุณเป็นแฟนอะไรเงี้ยนะคะแต่คุณอาจจะไม่สนใจแต่เขาคือต้องการที่จะสารภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณให้อภัยเขา หรือแม้กระทั่งศัตรูที่เป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน ที่เขาใช้อำนาจข่มขู่คุณทำร้ายจิตใจคุณเขาอยากจะให้คุณให้อภัยเขาอโหสิกรรมให้กับเขาเพราะว่าเขาได้รับผลของวิบากกรรมเขาอาจจะถูกเพื่อน ถูกสังคมประณามถูกบุคคล รอบข้างเกลียดเขานะคะท้ายที่สุดแล้วคือเหมือนกับว่าเขาอับอายเขาอยู่ไม่ได้หรือแม้กระทั่ง คนที่รักคุณมากๆคนที่อยากได้คุณมาเป็นคู่ครองคนรักเนี่ยคือเขาไม่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้นะคะต้องการที่อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตศัตรูอยากจะพูด อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะศัตรูที่อยู่ในใจของคุณ เขาบอกเขาจะทำทุกวิถีทางนะ ให้คุณเนี่ย ยอมรับแล้วก็ให้อภัยเขา ให้คุณอโหสิกรรมให้กับเขาและทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยกลับไปมีความสุขกลับไปมีความสำเร็จเหมือนเดิมเขาอยากจะให้คุณเหมือนกับว่าคือ อโหสิกรรมและยกโทษให้กับเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ไม่ลงโทษเขาอีกเห็นไหม คือไม่ว่าเขาจะทำดียังไงเขาจะพูดดียังไงชีวิตของเขาตอนนี้เหมือนได้รับวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง คือเขาต้องเหนื่อยเขาต้องลำบากกับการที่จะเหมือนกับถูกสังคมถูกผู้คน นะไม่ชอบขี้หน้าหรือว่าเกลียดขี้หน้าคือเขาอยากจะกลับไปประสบความสำเร็จเหมือนเดิมนะกลับไป ใช้ชีวิตที่มีความสุขเหมือนเดิมหรือว่าเขาอาจจะทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลทำดี นะคะเพื่อลบล้างสิ่งต่างๆที่เขาเคยทำกับคุณ นี่คือพลังงานของศัตรูนะคะ คือเขาอยากขอร้องคุณให้คุณอโหสิกรรมให้กับเขา ทำยังไงก็ได้ ให้เขาหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้ และไปมีชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองนะคะ แล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต คือทำบุญยังไงก็ไม่สามารถที่จะลบล้างสิ่งเลวร้ายที่เขาทำกับคุณได้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะขอร้องคุณ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ